มาดูเรื่องของธารน้ำใจกันบ้างครับที่ขณะนี้ก็ยังคงหลั่งไหลไปสู่ทางกองทัพภาคที่ 2 อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งในวันนี้ครับทางโรงเรียนอนุบาลอัจฉราครับก็ได้เดินทางไปมอบธารน้ำใจให้กับแม่ทัพภาคที่ 2 เพื่อส่งต่อให้กับทหารตามแนวชายแดนครับ คณะครูนักเรียนและผู้ปกครองของโรงเรียนอนุบาลอัจฉราอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับได้นำสิ่งของเดินทางไปยังตึกกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 2 ค่ายสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารซึ่งปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนโดยมีพลโทบุญสิน พาดกลางครับแม่ทัพภาคที่ 2 ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นและก็เปี่ยมไปด้วยพลังใจครับ โอกาสนี้แม่ทัพภาคที่ 2 ได้กล่าวขอบคุณในความตั้งใจและความห่วงใยจากคณะครูนักเรียนและก็ผู้ปกครองครับพร้อมระบุว่ากำลังใจจากเยาวชนคนรุ่นใหม่เป็นพลังสำคัญของทหารทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนในภารกิจลาดตระเวนและเฝ้าระวังป้องกันภัย นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานภาคเอกชนครับที่นำพระเครื่องปลุกเสกพร้อมผ้าพันคอทหารและก็เงินบริจาคอีกจำนวนหนึ่งไปมอบให้กับทางกองทัพภาคที่ 2 เพื่อที่จะส่งต่อให้ถึงมือกับกำลังพลในพื้นที่ชายแดนอีกด้วยครับ
ขอบคุณมากนะลูกๆ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้อำนวยการท่านที่ปรึกษา ทุกท่านครูอาจารย์แล้วก็ลูกหลานที่ได้มาส่งกำลังใจให้ คุณลุงคุณนาทหาร วันนี้ที่ทำงานที่ตามแนวชายแดน ถือว่าประเทศชาติของเราก็กำลังต้องการกำลังใจ ต้องการความรักความสามัคคีของคนในชาติ ก็ถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งส่วนน้อยๆส่วนหนึ่งที่จะ ให้กำลังใจพี่ๆทหารที่อยู่แนวหน้า คุณลุงก็จะนำสิ่งของเหล่านี้ไปมอบให้ ถือว่าแนวหลังลูกหลานของเรา แม้ว่าตัวเล็กๆก็ยังมีน้ำใจที่จะช่วยดูแล ก็ขอให้ ลูกๆหนูๆทุกคนให้ตั้งใจเรียน เป็นคนดีของ ประเทศชาติของสังคม เป็น ที่รักของคุณพ่อคุณแม่นะลูกตั้งใจเรียนคุณครูบาอาจารย์เชื่อฟัง คุณครูบาอาจารย์ แล้วก็ ขอให้หนูประสบความสุขความเจริญประสบความสำเร็จ ในการเล่าเรียนและก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปลูกครับครับ